มาแกงอันนี้ให้ดูเนี่ยผักอีไร เมื่อเช้ายายพินลงรูปผักอีไรไปมีคนทักว่าเห็นภาพไม่ชัดเนี่ยมันจะเหมือนผักขี้ควายนะ เหลือคล้ายกันกับหญ้าหยดน้ำค้างอ่ะแต่หญ้าหยดน้ำค้างใบมันจะใหญ่กว่าจ้ะ ผักอีไรมันเหมือนผักขี้ควายกันแต่ผักขี้ควายใบมันใหญ่กว่านี่ แต่มันมีขนผักอีไรจะไม่มีขนจ้ะทั้งที่ใบแล้วก็ที่ก้านแต่ผักขี้ควายจะมีขนและใบใหญ่กว่า งามฝ่า ผักอีไรพอมันแก่แล้วมันจะมีใบสีแดงอันนี้มันเริ่มแดงแล้วถ้ามันแดงก็แสดงว่ามันแก่มันมีสารอะไรเยอะเพราะกินแล้วมีประโยชน์ เครื่องแกงก็มีเนี่ยกระชาย กระเทียมหัวหอมตะไคร้แค่นี้แหละ พริกเดี๋ยวจะพินจะตำพริกแกงให้ดูเนาะ แล้วก็อันนี้มันเทศ อันนี้บวบ ไปย่าง ขอเวลาตำพริกแกงก่อนเนาะจ้ะพริกแกงไม่ต้องละเอียดมากหรอก หอมสัก3หัวกระชายสัก 4-5 อัน 4-5 เงี้ยง ใส่ไปเลยพริกแกง จ้ะ นี่น้ำปลาร้านะเราต้มน้ำปลาร้าไว้นะ น้ำล้างครกเสียดาย เสียดายน้ำล้างครก จ้ะหอมมากพริกแกงมันจะไม่ละเอียดมากนะ แกงแบบคนขี้เกียจนะจ๊ะ เครื่องปรุงใส่ไปเลย ไม่ใส่ชูรสนะแต่ว่ายายพินนะถ้าเป็นแกงปลาแห้งอย่างเงี้ยยายพินจะใส่ซุปไก่ก้อนไปด้วยเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำแกง นี่จ้ะ อันนี้เนี่ย ไปย่าง ที่ว่าแถวบ้านยายพินเขาเรียกหัวน้ำรดนะช่วงปีใหม่อะน้ำในเกลือ หอมแดงหลงหัวนึงยายพินตำหอมแดงใส่ก่อนเนาะ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวอะ ประมาณปีใหม่อะแถวบ้านยายพินปลามันจะถูกไง ก็ซื้อปลาย่างไว้ ให้โควิดมาอะไรมาก็ไม่กลัวแล้วทำปลาย่างปลาเค็มไว้กินจ้ะ ปลาพวกนี้ทำไว้ปีนี้ปีหน้าปีนี้ไม่กินไม่หมดเหลือปีหน้าก็ไม่เสียนะจะบอกก่อน เก็บได้ค้างปีจ้ะ หอมแดงที่มันหลงอยู่หัวใส่ไปด้วยจะได้ ใส่หอมแดงเสร็จก็นี่เลย ตามด้วยปลาย่างสวยไหม เหลืองย่างทองเลยไหมฝีมือย่างเลย ยายพินย่างไปบ้านขอนแก่นด้วยนะเนี่ย ปลาแบบเนี้ยสวยของฝาก ใส่ปุ๊บใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปเสร็จ ตามด้วยนี้เลยจ้ะ มันที่เราหั่นไว้ มันก็ได้ฟักทองก็ได้เผือกก็ได้แล้วแต่ถ้าเรามีอะไรเราก็ใส่ลงไป ของใกล้ตัว ร้อย ต้มน้ำปลาร้าก่อนให้เดือด เดี๋ยวขอเวลาเด็ดผัก เลไลก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆดูนะจ๊ะ เขาว่ากินแล้วมันจะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันลดน้ำตาลในเลือด ยายพินว่ามันก็น่าจะลดน้ำตาลอยู่แล้วมันจะน่าจะลดนู่นลดนี่เพราะมันมีรสขมไงมันก็จะกินได้ไม่มากไงไม่เหมือนหมูเหมือนเนื้อ หมูเนื้อกินเยอะมันก็เพิ่มไอ้โน่นไอ้นี่ เดี๋ยวจะพินเด็ดก่อนเนาะ จากลักษณะต้นของมัน นะ มันจะแผ่ไปกับดินอย่างเงี้ยต้นนี้ใหญ่สุดเลยที่ยายพินได้ ต้นน้อยเพิ่งจะเริ่มมีอะจ้ะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยมีเยอะอีกสักอาทิตย์หนึ่งอะไปเก็บได้เยอะ จ้ะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะเพราะว่ามันอยู่กับดินมันจะเป็นทรายยายพินเด็ดทั้งก้านทั้งอะไรหมดเลยนะ กินผักอีไรต้องรูดเอาเพราะมันมีใบอยู่นิดเดียว เอาแต่ใบแต่ยอดอ่อนไม่ได้หรอกมันเป็นของหายาก เขาบอกยิ่งแก่ๆแดงๆอ่ะมันจะยิ่งมีสารอะไรเยอะก็ไม่รู้สารอะไรก็เรียกไม่ถูกหรอกสารเบดาดีนละมั้ง เพราะคนเฒ่าคนแก่เขาก็ไม่รู้จักหรอกว่าสารอะไรรู้แต่ว่ากินแล้วมีประโยชน์อ่ะ ลักษณะใบมัน ไอ้นี่นี่ต้องกินกับอันนี้นี่ ขนมเส้น ทางภาคอีสานเขาเรียกผักไส้ไก่ ผักไส้ไก่ มีคนเม้นบอกมาว่าแถวบ้านเรียกผักไส้ไก่น้องนิชาสาวขาภูอะจ้ะ แฟนคลับเจพินนะน้องนิชาบอกแถวบ้านนิชาเยอะเลย น้องหยกสาว นิชาสาวขาภูน้องหยกบอกแถวบ้านน้องหยกเยอะ แต่แถวบ้านยายพินไม่ค่อยมีนะน้องหยกแถวบ้านยายพินหายาก นี่ประมาณเนี้ย3ต้นเนี่ยขายได้เป็น10 บาทนะจ๊ะ เพราะคนนิยมกินจ้ะแต่ว่าแถวบ้านยายพินมันจะทำนาปังไงมันจะไม่ค่อยมีจ้ะ แถวบ้านนี้น้องหยกเขาทำนาปีละครั้งไงมันก็ยังพอหาอยู่ เดี๋ยวดูสิ มันสุกยัง ไฟมันดับซะหมดแต่ไอ้นู้นอันนี้อันนั้น อันนี้ใส่มันกระต่ายนะเนี่ยน้องนิชา เดี๋ยวเนี่ยโอ้มันแตกแล้วมันสุกแล้วเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดู ชิมน้ำแกงก่อนเนาะ พอใส่น้ำปลาร้าไปขนาดนี้มันเค็มพอดีแหละ แกงพวกนี้ไม่ต้องเค็มมากเผ็ดมากนะเพราะว่าเราจะต้องกินน้ำแกงเยอะๆสดฮ้อนๆ ดู สะออนไหมเพื่อนๆมาน้ำแกงเดือดแล้วนะ ใส่ผักลงไปแล้วน้ำแกงหอมๆ ใช้ได้ใช้ได้ สุกแล้วนะผัก ขอยายพินกินก่อนนะจ๊ะ ตักให้ดู น่ากินขนาดไหนอะ น้ำแกงใสๆ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ปลา เอา ตักปลาไม่ติดแล้ว นี่จ้ะ เพื่อนๆดูจะน่ากินขนาดไหนเนี่ย หอม ขอเวลากินก่อนนะ นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการมานานแล้วเนี่ย รอคอยมา ไปหาเก็บมาเป็นสิบๆรอบแล้วไม่เจอสักทีหนึ่ง น้ำมันก็ไม่ขมเท่าไหร่ เนี่ย ขมนิดหน่อย ขมปลาแรมปลาแรม อร่อย ต้องน้ำนองๆอย่างนี้ขอเวลากินก่อนนะ ยกหม้อแกงลงก่อน ร้อน